ไอคอนสยามพี่น้อง สวยงามอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง ตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเย็น สวยงามอีหลีพี่น้อง บ่าวลาวเราก็มาเห็นเป็นครั้งแรกกับสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เรามากับน้องตะวันเนาะพี่น้อง เราสิถ่ายเต็มที่เลยมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเนาะ
สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
คลิปนี้เราสิพาพี่น้องไปเที่ยวไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ก็จุดเริ่มต้นของเราก็เราสินั่ง BTS จากหมอชิตเนาะพี่น้อง นั่ง BTS จากหมอชิตไปลงสยามเนาะพี่น้อง สถานีสยามเนาะ แล้วก็เปลี่ยนรถเปลี่ยนเส้นขบวนเนาะพี่น้อง จากสยามไปลง ไปลงสะพานตากสินเนาะพี่น้อง สถานีสะพานตากสินเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิได้นั่งเรือข้าม นั่งเรือข้ามน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไปไอคอนสยามเนาะพี่น้อง ท่าเรือก็เรือ จะเป็นเรือฟรีเนาะพี่น้อง เพิ่นรับส่งฟรีเนาะ จากสะพานตากสินไปยังไอไอคอนสยามเนาะพี่ อันนี้ก็เป็นสถานีสยามเนาะพี่น้อง เราเข้ามาฮอดสยามแล้วเนาะ เพราะว่าเรานั่งรถมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะก็มาฮอดสถานีสยามเนาะ เราก็ลงจากรถเนาะพี่น้อง เราก็จะเปลี่ยนขบวนเนาะไปยัง นี่ เราจะไปลงที่สะพานตากสินอีกเนาะพี่น้อง หลังจาก ตอนนี้เราก็มาฮอดสะพานตากสินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สถานีเนาะ นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสะพานตากสินพี่น้อง เรามาฮอดเนาะ แบบว่ารวดเร็วทันใจเนาะพี่น้อง นั่งรถไฟฟ้าเนาะแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง ถึงสิไกลก็ฮอดไวเนาะ เราก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
นี่ก็เป็นสะพานตากสินเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แป๊บเดียวเนาะเฮานั่งรถมาก็บ่ได้คือจั่งบ่ได้ไกลเนาะอ้ายเนาะแป๊บเดียวก็ฮอดนี่เฮาก็สิมาเที่ยวกันเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะว่าสิงามปานใดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนสิมาเราก็เช็กเส้นทางแล้วเนาะจ้ะ
นี่ก็ไอคอนสยาม
เห็นเพิ่นบอกว่าเวลาเรานั่งเรือข้ามไปข้ามมาก็คือแบบเพิ่นบริการฟรีเนาะจ้ะ ก็คือแบบ โอ้ย สุดยอดเลยแบบคักเนาะ
ก็เลยอยากลอง
ก็เลยอยากลองมาเนาะ
ไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่นใช้ให้นั่งรถนั่งเรือข้ามฟรีบ่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ เราก็
อันนี้ก็เป็นสถานีตากสินเด้อพี่น้อง เราก็คือกำลังจะลงไปยังท่าเรือเนาะ ใต้สะพานตากสินเนาะนี่
โดย แม่น
ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นสะพานท่าเรืออิหยังสุด
ลงมานี่ก็คือสิเป็นหม้องเราสิข้ามเรือ รอเรือเนาะ
เอ่อ ท่าเรือสุดสาครบ่พี่น้องนี่แหละ เราก็อ่านเออ
สาทร
สุดสาทร เราอ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่น
ถ้าผู้ใดอยากมาก็เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้อง มาง่ายๆเนาะ มาจากหมอชิตมาแป๊บเดียวประมาณยี่สิบกว่านาทีเนาะพี่น้อง
แม่น เราก็
ถ้าเราบ่แวะไสบาง ถ้าว่าเราอยากลงแวะห้างสยามก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง ห้างสยามก็งามคือกันเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นทางไปท่าเรือเนาะพี่น้อง
มีตัง
ข้างหน้าเราพู้นแหละท่าเรือเนาะ
บ่มีนะ
ท่าเรืออิหยังเกาะ
ท่าเรือสาทรเนาะอ้าย
ท่าเรือสาทรนี่แหละ
โดย
นี่
อืม
นี่ก็จะเป็นรอท่าเรือมารับเนาะพี่น้อง เรือนี่คือเพิ่นส่งฟรีเนาะพี่น้องเนาะ รับข้ามฟรีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เพิ่นก็เปิดให้ตั้งแต่จักโมงอะ <laughs>
คือจั่งว่าถ้า ถ้าเราเบิ่งบ่ผิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเปิดฮอดเพิ่นเปิดฮอดสี่ทุ่มเนาะพี่น้อง
เราเบิ่งในที่เพิ่นนั่นเขียนไว้นั่นคือจั่งว่าแปดโมงเนาะจ้ะ แปดโมงฮอด
เก้าโมง
เก้าโมงติ
เปิดเก้าโมงฮอดสี่ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ ฮอดสี่ทุ่มครึ่งอ้าย
เออ สี่ทุ่มครึ่งเนาะ
<laughs> เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> จ้ะ
เพราะว่า มันสิมีป้ายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเราจำบ่ค่อยได้เนาะ นี่
คนก็มาเที่ยวหลายเนาะ
สะดวกสบายพี่น้อง แบบว่าเพิ่นบริการฟรีเนาะ ไปก็ฟรี
โดย
มาก็ฟรีเนาะ
โดย
เฉพาะเรือเด้อพี่น้อง แต่ว่าค่ารถไฟฟ้าเราจ่ายเองเด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs>
ค่ารถสี่สิบสี่บาทเนาะพี่น้อง ค่ารถไฟฟ้าเนาะ สี่สิบสี่บาทฮอดสะพานตากสินเลย ถ้าว่าเราบ่ลงแวะหลายสถานีนะ นั่งต่อมาเลย แค่เปลี่ยนสลับเส้นทางซื่อๆ
โดย
เปลี่ยนขบวนขึ้นเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น
แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
สวยงามเนาะ เออ เราก็
สวยงามอีหลี
บ่เคยนั่งเรือแบบนี้เนาะ เราก็นั่ง
แม่น
เราก็นั่งครั้งแรกเนาะ
โดย นั่งมาเที่ยวครั้งแรกเนาะ
พู้นแหละ พู้นแหละพี่น้อง เราสิไปสองคนไปสยามพารากอนเนาะพี่น้อง
ไปไอคอนสยาม
เอ้ย
<laughs> ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง เราก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก
ไปไอคอนสยามเนาะ
ครั้งแรกเนาะ เราก็เห็นแต่ในคลิปเนาะ เพิ่นถ่ายงาม
อืม
เราก็เลยสิมาเบิ่งตัวจริงเลย
เพราะว่าเห็นพี่น้องเราก็รีวิวหลายคนอยู่เนาะพี่น้องยูทูบเบอร์เราเนาะ พี่น้องฝั่งลาวก็รีวิวหลายอยู่ ไอคอน เอ้ย สยามพารากอน เอ้ย
ไอคอนสยาม <laughs>
ไอคอนสยามเนาะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก คนก็ไปหลายเด้อพี่น้อง
หลาย
เราสิพาพี่น้องชมวิวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คราวเดียวเนาะประมาณสิบนาทีเนาะพี่น้อง ประมาณสิบนาทีฮอด คร่าวๆประมาณนั้นแหละ สิบ สิบห้านาทีนี่แหละ พอดีแหละนั่งชมวิวเนาะ
แม่น้ำเพิ่นกว้างเนาะ กว้างใหญ่
กว้าง ถ้าว่ากลางคืนนี่แฮ่งงามเลยเนาะ
โดย
แบบว่ามีไฟแถวข้างๆรอบๆตึกหั้นนะ
มื้อนี้เราก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องชมจนฮอดกลางคืนพู้นเนาะ
อืม จนฮอดพู้นแหละหกโมง
หกโมงทุ่มหนึ่งเนาะ
เออ
ประมาณนั้น
เราสิรอเพิ่นเปิดไฟเนาะพี่น้อง
แม่น
แบบว่าเอาให้คุ้มเลยนะมื้อนี้
ให้พ่อแม่พี่น้องชมกันแบบยาวยาวเลยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้
ก็
เราก็อยากเบิ่งคือกันเนาะ
อืม
ว่าสิสวยงามส่ำใด
เรา บ่แม่น เรา เราหั้นอยากมาแต่เหิงแล้ว แต่ว่าบ่ทันมีเวลามาเนาะ
โดย
เทิงเมื่อยเทิงม่วนพี่น้อง เราว่าแบบว่าเป็นตึกริมแม่น้ำนี่คือสิแพงเนาะ แบบว่าเพิ่น
แม่น
เพิ่นเช่าห้อง
เป็นคอนโดเนาะ
อืม แบบว่าเป็นคอนโดก็คือสิแพงแหละ แบบว่ามันเป็นวิวธรรมชาตินะ วิวริมแม่น้ำ แต่กี้เราอยู่บ้านเราก็ได้ยินแต่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นแนวใด
<laughs>
<laughs>
หาก็มาเห็นเนาะ
เออ ก็มาเห็น
งาม
นี่เด้พี่น้องไอคอน
ฮอดแล้วบ่ไอคอนสยามเนาะ ฮอดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ประมาณสิบนาทีเนาะ นั่งเรือข้าม ถ้าว่านั่งรถเมล์น่ะเราบ่จักเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันไกลหลาย เราอยู่ไกล
แม่น
ถ้าว่านั่งรถเมล์มาก็คือสิแบบว่าใช้เวลาเกือบ คือสิเพื่อมาฮอดเราก็คือสิแบบว่า
ค่ำเนาะ
ค่ำหั้นนะ แบบ
<laughs>
รถก็ เพราะว่ากรุงเทพรถก็ติดอยากค่อนข้างหลายเนาะพี่น้อง ก็เลยใช้รถไฟฟ้ามาซะ
รวดเร็วทันใจเนาะรถไฟฟ้า
อืม
ไปมาสะดวกสบาย
แพง อืมแพงแหน่จักหน่อยก็อย่า นี่ข้างหน้าเรานี่แหละพี่น้องไอคอนสยาม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรือ เรือแบบเป็นเรือแบบคล้ายๆเรือโบราณนั่นน่ะเนาะ
เรือนแบบทรงโบราณเนาะ แบบทรงเรือนโบราณเนาะ
<laughs> แบบเอาไม้เฮ็ดหั้นนะ แบบมุงแบบเป็นทรงโบราณ
<laughs> เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ นี่มาฮอดแล้ว
นี่
นี่เพิ่นก็สิเป็น
นี่ท่าเรือขึ้น แบบเพิ่นเอาใจลูกค้าขนาดนะพี่น้องแบบว่าสยามไอคอนสยามเนาะแบบบริการส่งรับส่งข้ามมาฟรีแต่ว่าก็ต้องรอแหน่จักหน่อยแหล้วเนาะเพราะว่าให้ให้คนขึ้นได้ห้าสิบคนเนาะบรรทุกได้ห้าสิบคนครบห้าสิบคนเพิ่นจั่งสิไปเนาะพี่น้องเพิ่นจั่งสิรับส่งข้าม
แม่น นี่เราก็มาฮอดแล้วเนาะ
มาฮอดอืมครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ได้เห็นเนาะ
ว้าวสวยงามหลายจ้า
อืม อันนี้คือทาง
โอ
ทางหน้าชมวิวกับติดแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าทางข้างหน้าไอคอนสยามน่ะเราจักสิได้ไปจักบ่เนาะ
้ เราก็อาจสิแบบ
นี่เพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้องเพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นก็หาวๆแหน่จักหน่อยแหละเนาะ <laughs> ยามมื้อแลงเพิ่นสิเปิดไฟเต็มเบิดแถวนี้เนาะเพราะว่าเราเห็นในคลิปเนาะพี่น้องว่าตอนค่ำๆเพิ่นจะเปิดไฟเต็มเราสิอยู่จนค่ำเลยนะพี่น้องมื้อประมาณหกโมงพู้นแหละเราจั่งสิกลับหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งพู้นแหละเราสิแบบรอท่าเบิ่งเรือวิ่งหลายๆเนาะแบบเรือไต่ไฟหลายๆหั้นนะพอได้ชมวิวงามๆเนาะเรามาก็ให้มันคุ้มๆ
เราสิได้แบบเอาภาพเอาวิวสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะเนาะ
เออ อืมเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะฝนตกพอดีพี่น้องเอ้ยเรามานี่พอดีฝนตกตกก็บ่แรงดอกพี่น้องนี่เข้ามาหลบฝนข้างในตอนนี้ก็พี่น้อง
เราก็เข้ามาหลบฝนข้างในก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอีกจักหน่อยเนาะเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องชมวิวแบบข้างในก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ข้างในหรูหราเนาะ
ดูหลา
จั่งซี้น่ะป๊าพู้นเพิ่นเฮ็ดข้างในหั้นนะพี่น้องแบบเราจนบ่อยากหาย่างเข้ามาพู้นแหละ <laughs>
อ๋อ แม่น อืม
แบบบ่อยากหาย่างพู้นแหละเราจะถ่ายชมบรรยากาศข้างในก่อนเนาะพี่น้องก็ซามฝนหยุดเนาะฝนหยุดเราจั่งสิออกไปข้างนอกอีกเนาะพี่น้อง
งามหลายเนาะ
ข้างในนะอืม
ว้า วสวย
แบบว่ามีแต่สวยๆงามๆเนาะแบบเพิ่นเฮ็ดอันน่ะสุดยอดเลยว่ะ
ว้า ว สวยอีหลีเนาะอลังการแรงเนาะจ้ะ
เราเห็นแต่ในคลิปเนาะ
โดย
นี่มาเห็นกับตาเนาะพี่น้องมาเห็นเองเพราะว่าบ่อยากมาจักเทื่อจักใด
อยากให้ทุกคนได้มาลองเนาะอยากมามาลองเที่ยวมาลองสัมผัสเองสิได้รู้แบบว่างามสำหรับเรานี่เราว่างามแรงเนาะ
อืม ทั้งเมื่อยทั้งม่วน <laughs>
แม่น <laughs> ถึงสิเมื่อยก็คุ้มเนาะได้มาเห็นสิ่งที่แบบสวยงามเนาะจ้ะ
นี่เพิ่นเฮ็ดแบบห้องน้ำกับอันนั้นนะพี่น้อง
หรูหราเนาะ
เออจนเราบ่หาแนวเข้า <laughs> <laughs> ห้องน้ำหั้นนะ แบบ
ห้องน้ำเพิ่นก็งาม
อัตโนมัติทุกอย่างอะนะ ห้องน้ำก็ได้
<laughs>
นี่ ป๊า เพิ่นตกแต่งข้างในงามพี่น้อง
งามหลายเนาะ
อันนี้ก็เป็นชั้น ชั้นสองเนาะ ชั้นสอง ชั้น ประมาณชั้นสองนี่แหละ
เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปชมหลายๆชั้นเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จนกว่าฝนสิหยุด เฮาจั่งสิลงมาถ่ายข้างล่างให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะจ้ะเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาหลายเขาก็บ่หาญถ่ายได้ แต่เขาให้ลบคลิปหนึ่งเขาไล่ลบเบิดได้เด้อ
เพิ่นก็สิตบแต่งด้วยต้นไม้เนาะ แล้วก็อลังการหลายจ้ะ
อันนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะพี่น้อง เป็นเรือบรรทุกเนาะพี่น้อง ขนของเนาะ นี่
นี่ก็จะเป็นทางหน้าเนาะตอนหลังฝนตกเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องฝนก็สิตกๆหยุดๆแหน่เนาะแต่ก็คนที่แบบว่ามาชมก็ชมบรรยากาศก็หลายอยู่เนาะจ้าหลายคนไปคนมาเนาะเพราะว่าวิวเพิ่นจะแบบสวยงามเนาะนี่อันนี้ก็จักเป็นคอนโดอีหยังเนาะ <laughs> จะเป็นคอนโดแบบสวยงามอีหลีนี่ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณห้าโมงเนาะจ้ะเนาะห้าโมงครึ่งเนาะคนก็สิแบบเริ่มหลายแล้วเนาะเพิ่นก็สิมาเที่ยวมาชม
เฮามาตั้งแต่บ่ายสามเนาะ บ่ายสามจนหกโมงครึ่ง
แม่น บ่ายสาม <laughs>
จนจนหกโมง
ไอ้บรรยากาศก็สิครึ้มๆแหน่เนาะเพราะว่าฝนก็ตกแหน่มื้อนี้ฝนก็สิตกก็เริ่มหยุดแล้วแหละเนาะจ้ะนี่ตอนนี้เพิ่นก็เปิดไฟแล้วเนาะ
เพิ่นเปิดไฟประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงนี่แหละเนาะ
เพิ่นว่าเปิดไฟค่ะประมาณหกโมงครึ่งแหละอ้ายที่หยังค่ะแต่เพิ่นเปิดก่อนเนาะเพราะว่ามันครึ้มเพราะว่าฝนตกนี่มาทางนี้ก็สิเป็นบรรยากาศแบบแม่น้ำเนาะจ้ะแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะมายืนถ่ายรูปชมวิวนี่แบบว่างามหลายเนาะอยากให้ได้มาเนาะอยากให้ได้มาชมกันจ้ะเฮากับอันอ้ายจุนก็สิพากันเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแบบยาวๆเลยเนาะจ้ะแบบเต็มอิ่มเลยเนาะ
แต่เพิ่นเปิดก่อนได้
<laughs> กะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเฮาเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮาแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาสองคนเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะจ้ะเนาะนี่เฮาก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศแบบยาวๆเลยเนาะนี่ตอนนี้ก็จะเป็นเรือมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ว้าว
เรืออันนี้งามอีหลีเนาะเรือเนาะ
งามเนาะ
จักเรืออิหยังเราอยากลองเข้าไปนั่งเบิ่งเดะ <laughs>
<laughs>
คือสิใช้เงินคือสิแพงแบบว่า
เนาะ เพิ่นแบบว่าเป็นเรือแบบกินอาหารได้นี่อ้าย
เรือสำราญบ่
แบบเออเพิ่นสิกินดื่มกันอยู่นี่เนาะแบบกินข้าวรับประทานอาหารเนาะจ้ะว้าวสวยคืองามแท้อื้อ
เราบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออครั้งแรกเลยเห็นเรือแบบนี้ <laughs> งามหลายเนาะเด้ถ้าสำหรับผู้ใดอยากมาเพิ่นก็สิมีเบอร์เนาะคือสิเป็นเบอร์ติดต่อเนาะโทรไปถามเพิ่นได้บ่แม่นบ่
บ่แม่น หาหมู่อาจจะ
<laughs> บ่ข้อยบ่รู้เนาะแนวข้อยเห็นนั่นนี
เดี๋ยว
่ นี่จ้ะ งามหลายเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นสีค่ำๆแล้วเนาะจ้ะประมาณหกโมงกว่าๆแล้วเนาะ
โมงแล้วเด้
หกโมงกว่าแล้วเพราะว่าก็สิมืดแล้วเนาะ
เราก็สิกลับแล้วเราย้านฝนตก <laughs>
แม่นเฮาก็ถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องชมหลายๆแล้วเนาะตั้งแต่แบบสามโมงจนฮอดสิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้ะหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งเนาะเฮาก็อีกจักหน่อยเนาะจ้ะอีกจักหน่อยเฮาก็สิพากันกลับแล้วเนาะเพราะว่าทางเดินไกลก็ทางที่เฮาเดินมาก็ไกลเติบเนาะจ้ะ <laughs> นี่บรรยากาศ ตอนนี้เฮาก็นั่งเรือแล้วเนาะนั่งเรือข้ามฟากมาแล้วเนาะนี่เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศแบบตามไอ้แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแล้วก็เป็นตึก
อันนี้คือเรานั่งกลับเลยเนาะพี่น้อง
คอนโด
เรานั่งเรือกลับ
แม่น
เราถ่ายวิวกลับ ถ่ายมุมไกลเนาะ เพราะว่าเรานั่งเรือกลับเนาะ
แม่น
งาม เบิ่งมุมไกลๆแฮ่งงามพี่น้อง
อลังการหลายเนาะ
มีหลอดสีแสงไฟแสงสีเนาะ
แม่น
เราบ่ได้ไปถ่ายด้านหน้าให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ ถ่ายแต่ทางแม่น้ำเนาะ
แม่น
เอ้า
นี่ตอนนี้ก็ฝนตกลงมาอีกแล้วเนาะจ้ะ <laughs>
เราก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจหมดซุผู้ซุคนเนาะ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ